นิ้วโป้งตัวใหญ่ มีใบหน้ายิ้ม นิ้วชี้จิ้มลิ้ม ยิ้มสวยกว่าใคร นิ้วกลางชอบโกรธ ชอบโทษใครใคร นิ้วนางร้องไห้ นิ้วก้อยเกเร สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ค่ะในวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูไอซ์ค่ะวันนี้เราก็จะอยู่อยู่ในหน่วยหนูน้อยสุขานิสัยดีนะคะ ค่ะส่วนเรื่องที่เราจะเรียนด้วยกันในวันนี้นะคะก็คือการทำความสะอาดมือของเรานั่นเองค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องล้างมือนะคะเพราะว่ามือของเราต้องไปหยิบไปจับนะคะ สิ่งของต่างๆเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ค่ะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามือของเราอาจจะมีเชื้อโรคติดอยู่ด้วยก็ได้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูไอซ์ก็เลยจะนำขั้นตอนการล้างมือนะคะ ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนนะคะ มาฝากเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างมือด้วยกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องใส่สบู่ก่อนนะคะเด็กๆ อ่าแล้วเราก็เอาน้ำนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ถูเลย อ่าเราจะมาเริ่มท่าที่หนึ่งกันนะคะ ท่าที่หนึ่งก็คือจะต้องเอาฝ่ามือถูกันแบบนี้นะคะ ฝ่ามือถูกัน ท่าที่สองฝ่ามือ ฝ่ามือนะคะ ถูหลังมือ และนิ้วนะคะ ถูซอกนิ้วเลยค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ อ่า ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือจะเอาฝ่ามือถูฝ่ามือนะคะ แล้วเอานิ้วถูซอกนิ้วไปเลยนะคะ ทั้งสองข้างเหมือนกัน ท่าที่สี่นะคะ เอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือค่ะ แบบนี้นะคะ ท่าที่ห้านะคะ เอาฝ่ามือถูรอบนิ้วมือเลยนะคะ หรือว่ารอบๆนิ้วของเราทุกสิบนิ้วเลยนะคะ อ่า ท่าที่หกนะคะ เราจะเอาปลายนิ้วมือนะคะ ถูฝ่ามือ แบบนี้นะคะ ท่าที่เจ็ดนะคะ เราก็จะถูรอบๆข้อมือนะคะ ทั้งสองข้าง อ่า ถ้าใครทำทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ล้างมือด้วยน้ำสะอาดเลยค่ะ อ่า ล้างมือด้วยน้ำสะอาดเลยนะคะ ล้างให้หมดเลยนะคะเด็กๆ ให้ฟองมันหมดจากมือของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้มือที่สะอาดนะคะ ไม่มีเชื้อโรคต่างๆนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะสำหรับการล้างมือเจ็ดขั้นตอนนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วิธีการล้างมือเจ็ดขั้นตอนที่คุณครูไอซ์ได้สาธิตให้ไปนะคะ เด็กๆทำกันได้ไหมคะ ค่ะสรุปนะคะ การล้างมือเจ็ดขั้นตอนเราก็จะมีอยู่ด้วยกันเจ็ดท่าใช่ไหมคะ ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ท่าที่หนึ่งเลยก็คือเอาฝ่ามือถูกันนะคะ แบบนี้เด็กๆอยู่ที่บ้านก็สามารถใช้โฟมล้างมือหรือสบู่ล้างมือในการล้างได้นะคะ ท่าที่หนึ่งฝ่ามือถูกัน ท่าที่สองนะคะก็คือเอาฝ่ามือนะคะ ถูหลังนิ้วมือ และนิ้วนะคะ ถูซอกนิ้วแบบนี้นะคะ นิ้วถูซอกนิ้ว ท่าที่สามนะคะก็คือเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ และนิ้วถูซอกนิ้วนะคะ นิ้วถูซอกนิ้ว ท่าที่สี่นะคะก็คือเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือค่ะเด็กๆ แบบนี้เลย อ่า หลังมือถูฝ่ามือทั้งสองข้าง ท่าที่ห้านะคะก็คือเอาฝ่ามือถูรอบๆนิ้วนะคะ ทั้งสิบนิ้วเลย อืม ทั้งสิบนิ้วเลยนะคะ ท่าที่หกนะคะก็คือเอาปลายนิ้วนะคะ ถูฝ่ามือ อย่างนี้เลยนะคะ อ่า ถูฝ่ามือ ถูฝ่ามือนะคะ ท่าที่เจ็ดหรือว่าท่าสุดท้ายนะคะ ก็คือถูข้อมือค่ะ ถูข้อมือของเราทั้งสองข้าง อ่า ค่ะ ถ้าเราล้างมือกันเจ็ดขั้นตอนแบบนี้นะคะ เราก็จะได้มือของเรานะคะที่สะอาดแล้วก็ไม่มีเชื้อโรคติดอยู่นะคะ สำหรับงานในวันนี้นะคะ คุณครูไอซ์ก็จะไม่มีใบงานให้นะคะ แต่ว่าจะเป็นกิจกรรมเนาะ ค่ะ คุณครูนะคะก็จะขอให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ การล้างมือนะคะของเด็กๆ เจ็ดขั้นตอนเหมือนที่คุณครูไอซ์ทำเลยนะคะ ส่งกลับมาให้คุณครูทางไลน์ห้องด้วยนะคะ ค่ะ อย่าลืมส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูกันเยอะๆนะคะ ในวันนี้คุณครูไอซ์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย